بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم في الدارين آمين القاعدة الأولى กออิดะห์แรก อัลกออิดะตุลอูลาไอมินัลกอวาอิดินคอมซี ไอมินัลกอวาอิดินคอมซี กออิดะห์ที่หนึ่งจากกออิดะห์ทั้งห้า อัลอุมูรุบิมะกอซิดิฮาฮากับแปลอุมูรนะ อัลอุมูรุไออันอุมูรุลลตีตะตะอัลละกุบินอิบาดะตี อัลอุมูรุไออันอุมูรุลลตี ตะตะอัลละกุบินอิบาดะตี สิ่งต่างๆที่เกี่ยวพันกับอิบาดะห์ บิมะกอซิดิฮา ขึ้นอยู่กับเป้าหมาย เราอาจจะตักเดไอกาอินะตนบิมะกอซิดิฮา ยัดมัจรุตเป็นขบัตนี่เราว่าแล้วอุลามะมีสี่ค่าย ยัดมัจรุตเป็นขบัตโดยตรง สองวาญิบตะโลที่เซม แต่วาญิบเราว่ากาอินะตน หรือสาม ตะโลที่ฟีอิน สี่จะอิเซมก็ได้ฟีอินก็ได้นะเราว่ามาแล้ว สิ่งต่างๆที่เกี่ยวพันกับอิบาดะห์ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของอิบาดะห์ ไอ อัชชูอูนูน ไอชูอูนุนอิบาดาตี ไอชูอูนุนอิบาดาตี ชูนนมาจากชะนนชูอูนน เกียรติของอิบาดะห์ หรือเราจะแปลว่าตำแหน่งของอิบาดะห์ มุรตาบิตอตนบินียะติฮา เกี่ยวพันกับการเนียด เกี่ยวพันกับการเนียดบินียะติฮา อัชชูอูนุไอชูอูนุนอิบาดาติ เกียรติของอิบาดะห์หรือตำแหน่งของอิบาดะห์ มันผูกพันอยู่กับเนียด บินิยติฮาไอฮากับฮาอะไรดี อันอุมูรีหรือกับฮาอัชชูนุนอิบาดาติ วัลอัสลุไอวัดดาลีลู อัสลุเนี่ยว่าแล้วถ้าตาม ลูกเนี่ยมายุนาไลกอยรู ถ้าอิสลา มี 4-5 ความหมาย1 ใน 5ก็คืออัดดาลีลู วัลอัสลุไอวัดดาลีลูหลักฐาน ฟีฮาซิฮิลกออิดะห์หลักฐานของกออิดะห์นี้ วัลอัสลุมุบตะดากอลุฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษของท่านนบี อินนามัลอามาลุบินนียาตี แล้วแต่ละกออิดะห์นี่เขา ทำขึ้นมาเนี่ย ก็มีพื้นฐานเอามาจากหะดีษ เขาจะบอกมาแล้วตั้ง5กออิดะห์เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเอามาจากไหนจากไหน นี่ก็คือหลักฐานของกออิดะห์นี้เอามาจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนามัลอามาลุบินนียาตี บินนียาตีทาราตะโลกตักเตกายนตนไป ตักเตไออินนามัลอามาลุ ตัวซะบู บินียะเตน แท้จริงอามานทั้งหมดจะตัวซะบู จะถูกยอมรับจะถูกนับจะถูกพิจารณาบินียะเตนด้วยกับการเนียต วาลาตัวซะบูอิซากานัตบิลานียะเตน ตักเตไว้วาลาตัวซะบูอิซากานัตบิลานียะเตน อามานทั้งหมดจะไม่ถูก พิจารณาเมื่อมันไม่มีเนี่ย ตักเตงานนะ อินนามัลอามาลุบินิยัตไออินนามัลอามาลุตัวซะบุบินิยะเตน วาลาตัวซะบุอิซากานัตบิลานียะเตน ประเด็นที่เขาเอามานี่คือต้องการจะบอกหนึ่ง อามานอะไรอย่างกอยด้านนี้มีพื้นฐานมาจากหะดีษต้นนี้โอเคไหมประเด็นเอางั้น เขาอธิบายต่อว่าฮาซาไอฮาซันหะดีซุ หะดีษต้นนี้ก็คืออินนามัลอามาลุบินนิยัต หะดีซุนซอฮีรุนเป็นหะดีษซอฮีฮ์ มัชฮูรุนเป็นหะดีษมัชฮูร อามีนหะดีษมัชฮูรอีกอย่างคืออะไร เริ่มแรกนะเรียนนะ อันนี้สดๆหน่อยเนี่ยบาดุลลอฮ์เพิ่งเรียนมาสดๆหะดีษมัชฮูรคือที่อะไร ดูมาให้จำ อักรอยะฮูก็แปลฮาซานะดีษอัลอิมะตุสซิตตะโต ได้นำออกมารายงานโดยอะไรอิหม่ามทั้งหก มีใครบ้างหนึ่งอัลบุคอรียูสองวะมุสลิมุนสามว่าอบูดาวูดา สี่วันตัติรมิซียูห้าวันนาซาอียูหกวับนุมายะ และวะกอยรุฮุม ฮุมกับไปหาอิมะซิตตะกอยรุ ตอบไปยังนู่นว่ากอยรุหาอิมะซิตตะ และนอกจากหกท่าน ก็คือมี ทั้งหกท่านนี้รายงานและมีคนอื่นรายงานด้วย มินหะดีซีอุมารับดินคอตตอบี เป็นหะดีษของท่านมาจากท่านอุมัรบินคอตตอบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ นี่เขาว่าแจ้งสถานะของหะดีษให้ทราบเป็นหะดีษซอฮีฮ์เป็นหะดีษมัชฮูร รายงานโดยระดับทั้งนั้นแหละอิมะซิตา เอามาจากท่านอุมัรบินคอตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ว่าลำพึงทราบ อย่างไรเขียนไอ้ว่าลำเนี่ยไอ้ยามันยะตะอัตตามิงกะอันอินโม พึงทราบโอ้ผู้ที่ ยามันผู้ซึ่งยะตะอัตตามิงกะอันอินโม ความรู้เนี่ยจะได้ถูกนำมาจากท่าน ยามันยะตะอัตตามิงกะอันอินโมเนี่ยเขาแปลรองผู้ที่สามารถจะรับรู้ ว่าลำพึงทราบผู้ที่สามารถจะรู้ได้หรือผู้ที่สามารถจะเข้าใจได้ อันนะฮูกัตตะวาตะรออันนักลุอันอิมะติฟีตะซีมิกัตริหะดีซินนียะติ อันนะฮูดะมีรุชะกัตตะวาตะรออันนักลุ อันินอะอิมะ ฟีตะซีมิ กัตริหะดีซินนียะ เขาบอกการถ่ายทอดการรายงานมาจากอิหม่ามต่างๆตาวาตอรอเป็นสายรายงานตาวาตุต เป็นสายรายงานที่ต่อเนื่อง ฟีตะซีมี กอตริหะดีซินนียะ การยกระดับ หะดีษ ต้นนี้ คือเขาแจ้งให้เราทราบว่าหะดีษอินนามัลอะมาลุบินนียาตี ได้มีการถ่ายทอดมาจากอิหมัมผู้นำต่างๆเกี่ยวกับสถานะของหะดีษต้นนี้เกียรติของหะดีษต้นนี้ สายรายงานเป็นไงตะวาตะรอเลยตะวาตะมุตะวาเตสก็คือเป็นสายงานแบบไหนมุตะวาเตสอย่างต่อเนื่องแต่ละตบกต้องมากกว่าอะไร10 คนขึ้น ก็หมายความว่าอุลามะได้กล่าวถึงหะดีษต้นนี้นะเป็นอุลามะที่ หลายคนเนี่ย นะดูกอละอบูอุบัยดะฮ์ ท่านอบูอุบัยดะฮ์กล่าวว่า อบูอุบัยดะฮ์ชื่อเต็มอะไรชื่อมะมารุบนูอัลมุซันนา อันไตมียู ซอฮิบุมานินกุรอาน ตัวปียะซานะตา209และที่เราเรียนในเรื่องของวิชาบาลากอ ก็ว่าวิชาบาลากอเนี่ยเริ่มกำหนดมาเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่พบได้เนี่ยก็คือนี่แหละเชค มะมัดบินมุซันนาเนี่ย ว่าท่านเนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนแต่จริงๆเลยไม่รู้ว่าใครแต่ว่าที่พูดง่าย เขาเกิดตาลืมตามองโลกมาก็เจอแล้ว โดยแต่งหนังสืออะไรมาอานิ่งกุรอาน ในวิชาบาลาก็มาเจริญสูงสุดก็คือในสมัย เชคอะไรวะอบูบักรอับดุลกอเฮดอันยุรยานี กล่าวว่ายังไงไลซาฟีอักบารินบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชัยอุนอาจามะอูวะอักนาวะอักซรุฟาอิดะตันมินฮู ไอมินฮาซันหะดีษ พูดรวมเชคอบูอุบัยดะห์กล่าวว่าไม่มีหะดีษของท่านนบีต้นใดเลย ที่จะรวมไฟดะห์มากสุด ไปกว่าหะดีษต้นนี้ จะมีไฟดะห์มากสุดไปกว่าหะดีษต้นนี้ ชัยอุลอาจามูไฟตันไปก่อนนะที่จะรวมถึงไฟดะห์ มากสุดไปกว่าหะดีษนี้วะอักนาวะอักซารุไฟดะตันหรือว่า มีไฟดะห์มากสุดไปกว่าหะดีษต้นนี้ไม่มีอีกแล้ว โอเคไหม วัตตะฟะกันอิมามุอัชชาฟิอียูวัลอิมามุอะห์มัดุบนุ ฮัมบะเลน วะอับดุลเราะห์มานุบนุมะฮดีเยน วะอาลียุบนุ อันมาดีนียี วะอบูดาวูดา วัดดารกุตนียูวะฆอยรุฮุม การตอบด้วยตัววาวนะทั้งหมดตอบไปที่อันอิมามุชชาฟีทั้งหมดหลักการตอบด้วยตัววาวเนี่ยจะกล่าวมากี่ตัวข้างหลังก็แล้วแต่ไปหาตัวแรกหมด เพราะว่าอิหม่ามอะห์มัดตอบไปยังอิหม่ามชาฟี วะอับดุลเราะห์มานตอบไปยังอิหม่ามชาฟี วะอาลีตอบไปยังนู่นอบูดาวุดวะฆอยรุฮุมเหมือนกัน คืออุลามะที่กล่าวนามมาทั้งหมดและนอกจากที่กล่าวมาอิตตาฟะก็ได้เห็นสอดคล้องว่า อาลาอันนะฮูไออันนะฮาซันหะดีษ หมายถึงหะดีษอินามัลอามัลบินนิยาต ซุลุซุลอิลมี ซุลุซุลอิลมีไอซุลุซุอิลมินฟิกฮี อิลมีไออิลมินฟิกฮี ถือว่าเป็น1/3ของวิชาฟิก นี่ตัวเนี้ย นะเขาจึงบอกหัวข้อนะว่าอัลัมอนุกัตตวะตอันนักวะอินอานินอาอิมมะฟีตะซีมกอดีหะดีซินนียะ อุลามะที่กล่าวนามมาทั้งหมดเห็นพ้องต้องกันว่าหะดีษต้นนี้น่ะถือว่าเป็น1/3ของวิชาฟิก วะมินฮุมไอวะมินัลอุลามะมันกอลารุบโอฮูบางท่านก็บอกว่า1/4บางท่านกล่าวว่าเป็น1/4ของวิชาฟิก กอละรุบอูไอกอละไอกอละอินนะฮูรุบอู อินนะฮูรุบอู ตักเดชอย่างนั้นอินนะฮูรุบอู เดี๋ยวเขียนต่ออะไรกลุ่มนี้บอกว่า เป็น1/4วักตะลฟูปีตะนียินบากีวักตะลฟูปีตะยีนินบากี โดยที่พวกเขา เห็นต่าง เห็นไม่ตรงกันปีตะยีนินบากีในการกำหนดหะดีษที่เหลือ ว่ามินุมังกอลารุบโอฮู บางคนบอก1/4ครูก็ไปหาอินมุนปิกนะ แต่มีบางคนบอกว่า รุบอุนอิสลามมีเหมือนกันแต่เขียนว่ากอละอากอรูนะ ว่ารุบอุนอิสลามี หมายถึงไอ้คนที่บอกว่าเป็น1/4อ่ะก็มีการขีลาอีกบางคนบอกว่าที่ต้นนี้เป็น1/4ของวิชาฟิก บางคนบอกว่ารุบอุนอิสลามเป็น1/4ของอันอิสลามเลย วะวัจญะฮะอัลบัยฮะกียู วะวัจญะฮะอัลบัยฮะกียูกานะฮูกับฮะซะฮะดีษกานะมะฟุลบิฮิวัจญะฮะกานะฮูซุลุซันอิลมี วะวัจญะฮะอัลบัยฮะกียูท่านเชคไบกีชื่อเต็มๆคืออามัดุบนุอันฮุซัยนิบนีอาลียิบนีอบีบักรอันไบฮะกี ยูซอยบุสวนีอันกุบรอวัสุกรอตุวุฟียะซานะตะ458ท่านอิหม่ามบัยฮะกีนะวัจญะฮะได้อ้างหลักฐาน ว่าหะดีษต้นนี้ เป็น1/3ของความรู้ ไม่ได้ วัจญะฮะอ้างหลักฐานการที่กล่าวว่าหะดีษต้นนี้เป็น1/3น่ะบี้ ตะลบสิวัจญะฮะ ก็หมายความว่าเหมือนกับมาบอกว่าที่ ฝ่ายแรกที่กล่าวว่าหะดีษต้นนี้เป็น1/3ของวิชาฟิกเนี่ย มันมีเหตุผลอย่างไร วัจญะฮะเนี่ยอ้างหลักฐานเต็มๆหน่อยโดยกล่าวเหตุผลว่า บิอันนะกัสบัลอับดี ตาลบปฏิวัติยะ ก็พูดง่ายๆว่าอิหม่ามบัยฮะกี เสมือนกับมาบอกว่าฝ่ายที่กล่าวว่าหะดีษต้นนี้1/3ของวิชาฟิก มีเหตุผลอย่างนี้คือ บิอันนะกัสบัลอับดี ยะกออูบิกัลบิฮีวะลิซานิฮีวะญาวาริฮิ การกระทำของบ่าวจะเกิดขึ้นหนึ่งด้วยหัวใจสองลิ้นสามร่างกาย โดยเมธีทั้งสามตัวกับแผอับ บิอันนะกัสบันอับดียะกูกับแผกัสบา ก็พูดง่ายว่าที่ฝ่ายบัยฮะกีบอกว่าฝ่ายที่กล่าวว่าหะดีษต้นนี้1/3ของวิชาฟิกเนี่ย เพราะว่าการกระทำของบ่าวมันเกิดขึ้นโดยกับสามอย่างนี้หนึ่งหัวใจก็คือเนี่ยสอง ลิ้นก็คือโดยการอ่านการกล่าวสามร่างกาย วันเนียตุอาดุอักซามิอัสลาสติ เนียดฟาตะฟะและเนียดถือว่าเป็นหนึ่งจากสามอย่างที่กล่าวมา วันเนียตุอาดุอักซามิฮา อัสลาสติ เขียนไป อักซามิฮาฮากลับไปหาสามอย่างไว้ก้อนลิซานและยาวาเรีย อัสลาเขียนไว้ไอลาสวับกัสลาสติ ตกไปกัสลาสติ วะอัรญะฮาฮาฮาเบอัสซามฮา วะอัรจาไม่ใช่วะอัรจูวะอัรจา คูฮาเนี่ยต้องไปยังอาฮาโด เนียดถือว่าเป็นหนึ่งจากสามอย่าง และเนียดถือว่ามีน้ำหนักมากที่สุดจากสามอย่าง วะอัรจาคูฮาฮากับไปหา อักซามิฮาสลาซะจริงใส่สลาซะก็ดีเหมือนกันนะ แต่งซื้ออื่นมันใส่กั้นกัสสลาสติไม่รู้ใครผิดใครถูกว่ารอลำ คำว่าปัญญตุอาหะตุอักซามีฮาเนี่ยมันใช้ฮาแหละกลับไปหา ก้อนบี้ใช่ไหม ตักเด่นยี่เขียนไปไออักซามีกัสบิลอับดี เบียติบาลิสลาสติ เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งจาก การพยายามของบ่าวโดยพิจารณาว่ามีสามอย่าง คือเราพิจารณาตามนี้ว่าไอ้บ่าวเวลาทำอะไรมีสามอย่างคือหัวใจ ลิ้นและยาวาเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งจากสามอย่าง ของการกระทำของบ่าวเมื่อเราพิจารณาว่าการกระทำมีสามอย่าง ความหมายอย่างนั้นน่ะ ว่าอัลยะฮูฮาและถือว่า พากันไปหาสามีฮาและถือว่าเป็นเนียดเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักมากที่สุดจากการกระทำทั้งสาม และอันนา กับไปหานิยะ ก็ตะกูนิบาดะตันมุสกิละตัน เหตุผลเพราะว่าเนียดบางครั้งเป็นอิบาดะห์ มุสกิละ เนียดแต่บางครั้งถือว่าเป็นอิบาดะห์มุสกิละ อย่างเนียดในละหมาดนี่ถือว่า มันไม่มุสกิละไหมแต่บางครั้งเนียดเป็นอิบาดะห์มุสกิละ วะกอยนูฮาตะตายุอิไลฮาวาวฮาน ฮากับหาเนียด ยาตายุกับหากอยรู้อิไลฮากับหาเนียด สภาพที่สิ่งอื่นนอกจากการเนียดต้องอาศัยการเนียด สภาพสิ่งอื่นนอกจากเนียดต้องอาศัยการเนียด ก็บอกบางครั้งการเนียดถือว่าเป็นอิบาดะห์มุสกิลละเช่นเราเนียด เราเนียดเดี๋ยวเราจะไปละหมาดดุฮา ไอเนียดเป็นส่วนหนึ่งของละหมาดดุฮาป่ะเนียดอย่างเงี้ยไม่เป็นเรียกเป็นอิบาดะห์มุสกิลละ แต่เวลาเราจะละหมาดเราต้องเนียดว่าละหมาดอันนั้นถือว่ามันไม่มุสกิลละมันต้องรวมกับการละหมาด นี่ก็บอกบางครั้งเนียดเป็นอิบาดะห์มุสกิลละไอ้สิ่งอื่นนอกจากเนียดต้องอาศัยการเนียด เนี่ยเวลาเราจะละหมาดเราจะซ้อเราต้องเนียดใช่ป่ะ ก็บอกด้วยเหตุนี้ในหนังสืออัชบะฮ์วะนอรออิกล่าวว่ามีหะดีษกล่าวว่านียะตุลมุมินีคอยรุนมินอามัลิฮาการเนียดของมุมินดีกว่าการกระทำ ก็เป็นการ บอกว่าบางครั้งที่เขาบอกว่าเนียดเนี่ยบางครั้งเป็นอิบาดะห์มุสกิละไอ้สิ่งอื่นต้องอาศัยการเนียด กอละอิมามอัชชาฟิรอฮิมุลลอฮุตะอาลาหะดีซุนนียะติยัดกุลุฟีซะบะอีนะบาบัน และอิหม่ามชาฟีบอกว่าหะดีษอินนามัลอามาลุบินียาตเนี่ย เข้าไปถึง70 บาท เขียนไปไอมินันฟิกฮี ก็คือหะดีษต้นนี้อินนามัลอามาลุบินนียาตีนะไปเกี่ยวข้องกับบะฟิกถึง60 บาท หะดีซุนนียะติยัดกุลุฟีซับอีนะบาบันไอมินันฟิกฮี เราจะไอบาบันมินันฟิก เลยก็ได้หรือ มินอินมินฟิกฮีก็ได้ กอลัสซยูตีท่านอิหม่ามซยูตีกล่าวว่าฮาซาซิกรุมายุรญะอุอิลัยฮิมินันอัวาบิอิจมาลันมินซาลิกะ รูปอะไรนะ รูปอุนอิบาดาติบิกะมาลีฮีนะเอาไว้แค่นี้ก่อนกอลัสซยูตีนะ วัลลอฮุอาลัม